ลูกค้านะครับได้เห็นผมรีวิวนะครับให้ความรู้นะฮะในเรื่องของการจัดทรงนะครับในเรื่องของการใช้ยางนะครับเลือกใช้ล้อแม็กนะครับก็เกิดความมั่นใจนะครับแล้วก็อยากจะมาซื้อด้วยอยากจะให้ผมแต่งรถให้นะครับมันจะโชว์กล้องมองหลังเลยเห็นไหมฮะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะฟังเสียงท่อกันบ้างนะครับเพราะว่าคันนี้ ลูกค้าใส่ท่อนะครับไปฟังท่อเลยครับ สวัสดีครับผม B Highlander นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับวันนี้นะครับก็ได้นำรถลูกค้านะครับซึ่ง อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับกับโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับแคป 4 LDA นะครับรุ่น 4 ประตูนั่นเองนะครับเกรด LDA เนาะนะครับราคาดาวเริ่มต้นใช้เงินออกรถเพียง 49,000 นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นจบแบบนี้เลยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะลูกค้าสั่งแต่งพิเศษนะครับเน้นทรงเน้นล้อนะครับงานแท้ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าล้อแล้วก็ รถจัดทรงแบบนี้หล่อแค่ไหนนะครับมาดูกันเลยครับ ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องเกริ่นเลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยนะครับคุณโชคชัยเนี่ยนะครับมายังไงนะครับถึงมาออกรถไกลขนาดนี้นะครับก็เนื่องด้วยนะครับลูกค้านะครับได้เห็นผมรีวิวนะครับให้ความรู้นะฮะในเรื่องของการจัดทรงนะครับในเรื่องของการใช้ยางนะครับเลือกใช้ล้อแม็กนะครับในคลิปหลายๆคลิปนะครับก็เกิดความมั่นใจนะครับแล้วก็อยากจะมาซื้อด้วยอยากจะให้ผมแต่งรถให้นะครับวันนี้นะครับก็มาถึงเวลาที่เราจัดทรงแล้วก็เปลี่ยนล้อกันหล่อๆแบบนี้แล้วนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับเริ่มจากตัวล้อนะครับ วันนี้นะครับเน้นเป็นตัวลาย te37 ก้านยกนะครับตัวนี้เป็นงานของ SPP นะคะก็จะเป็นงานไทยนะครับ5รูนะครับสีน้ำตาลทองนะครับหรือน้ำตาลไหมนี่แหละนะฮะตัวนี้นะครับนี่เลยครับเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะฮะ เป็นล้อขนาด18นิ้วนะครับออฟล้ออยู่ที่นะครับ 9.5 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับออฟล้อนะครับความกว้างของฐานล้อเนี่ย 9.5 นิ้วนะฮะ งาน 5 รูเนี่ยนะครับซึ่งมันจะต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับแปลงนะครับจาก 6 รูเป็น 5 รูเนาะนะครับเพราะว่ารถ standard ที่มาจากโรงงานนั้นมันจะเป็น 6 รูนะครับใส่อะแดปเตอร์เข้าไปนะครับสีแดงนะฮะ Brembo สีแดงนะครับแล้วก็น็อตล้อนะครับสีแดงนะฮะคันนี้เนี่ย ออฟล้อเนี่ยอยู่ที่บวกแค่ 12 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยล้อเนี่ยมันจะล้นออกมาประมาณ 2 นิ้วนะครับแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์เข้าไปด้วยนะครับมันก็จะล้นออกมาประมาณ 3 นิ้วถึง 4 นิ้วประมาณนี้นะฮะยางนะครับเลือกใช้ของ Sumac Type นะครับตัวนี้นะครับเป็นเบอร์ 265 นะครับทับ35นะฮะ R18 นะครับเป็นยางแก้มเตี้ยนะครับ นี่เลยนะครับเป็นยางหน้ากว้างนะฮะแก้มยางก็อยู่ประมาณนี้นะฮะให้ความนุ่มนวลของตัวยางได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าค่า tread wear ตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ300เท่านั้นเองนะฮะนี่ครับค่า tread wear นะฮะอยู่ที่ประมาณ300นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้การยึดเกาะถนนที่ค่อนข้างที่จะดีแน่นอนมั่นใจได้ 100% นะครับแล้วก็ เสียงเงียบ นุ่มไม่กระด้างนะครับเพราะว่าค่า tread wear เนี่ยนะครับมันต่ำแค่300เองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดปัญหาเรื่องความกระด้างนะครับมั่นใจได้เลยนะครับไม่กระด้างแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับรีดน้ำได้ดีด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ โหลดคันนี้นะครับจัดทรงโหลดที่2นิ้วนะครับ ห่างซุ้มประมาณนี้ครับ5นิ้วสอดนะฮะสำหรับด้านหน้านะฮะ ตัวงาน SPP ตัวนี้เนี่ยนะครับราคาก็จับต้องได้นะครับไม่แพงมากราคาอยู่ในระดับกลางนะฮะแต่ความแข็งแรงทนทานมีแน่นอนตัวนี้นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีการผลิตล้อแบบ casting แบบ เต็มร้อยแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะดีแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะ ก้านนะครับยิงทรายนะฮะเห็นไหมครับก้านจะยิงทรายแล้วก็ขอบเนี่ยนะครับจะปัดเงานิดนึงนะฮะก้านยิงทรายนะครับขอบปัดเงา นะฮะหล่อเลยทีเดียวนะครับทรงนี้นะครับยื่นนิดนึงนะ ทีนี้เรามาดูข้างหลังกันบ้างครับ ข้างหลังนะครับ fitment คันนี้นะครับออฟล้อเนี่ยจะยื่นออกมานะครับเพราะว่าออฟเนี่ยมัน-15นะครับตัวนี้นะฮะยื่นออกมานิดนึงนะฮะ เลยซุ้มออกมาประมาณ4นิ้วนะครับบอกเลยว่าประมาณ4นิ้วนะครับเต็มๆครับ4นิ้วนะฮะเพราะว่า จากที่ไม่ใส่อะแดปเตอร์เนี่ยมันล้นอยู่แล้ว2นิ้วพอใส่อะแดปเตอร์เข้าไปนะครับมันก็ล้นออกมาอีก2นิ้วเป็น4นิ้วนะฮะล้นออกมานะฮะ มันก็จะได้ fitment แบบสายทางๆหน่อยนะครับทีนี้การโหลดจัดทรงเนี่ยนะครับคันนี้เนี่ยโหลดที่5นิ้วเต็มเลยนะฮะโหลด5นิ้วนะครับ fitment ก็ประมาณ4นิ้วสอดนะครับเห็นไหมครับนิ้วผมนี่เบียดเลยนะฮะ4นิ้วสอดนิ้วนี่เบียดเลยนะฮะ ก็อยู่ประมาณสัก3นิ้วครึ่งประมาณนี้ครับ3นิ้วสอดนะครับ3นิ้วครึ่งประมาณนี้นะฮะ รอเลยนะครับออฟล้อข้างหลังเนี่ยจะใหญ่นิดนึงนะครับเป็น หน้ากว้าง10นิ้วครึ่ง เนี่ยครับแค่ออฟล้อเนี่ยก็ล้นอยู่แล้วเนาะ10นิ้วครึ่งนะฮะหล่อครับก้านยิงทรายสวยหรูนะครับเรียบนะฮะงานแบบ เกรดพรีเมียมอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นงาน AP งานไทยอะเนาะนะฮะเห็นไหมฮะ ลวดลายนะครับงานมันจะเนียนนะครับ ราคาจับต้องได้ครับ ยางจะเป็นเบอร์ สายทางเท่านี้นะครับ 315/30 นะครับ 315/30 ค่า tread wear ค่าเฉลี่ย tread wear เหมือนเดิมครับนุ่มนะครับยึดเกาะถนนดีไม่กระด้าง นะฮะ สไตล์นี้นะฮะ หน้ามันก็จะ ลอยนิดนึงครับนิดเดียวเองนะฮะแต่หลังเนี่ยกดลงมา5นิ้วเลยนะครับ fitment นี้แบบ หล่อจริงฮะ โอเคเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะฮะ ครับในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะฮะก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นเกรด LDA เนาะมันจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด7นิ้วนะครับซึ่ง เราสามารถเชื่อมต่อ Apple นะฮะ iPhone นะครับ iPad นะครับหรือว่า โทรศัพท์นะครับที่ใช้ระบบ Android ได้ทุกตัวเลยนะครับเราสามารถที่จะโชว์หน้าจอโทรศัพท์นะครับขึ้นบนหน้าจอของรถได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเดินทางไกลๆไปในที่ที่ไม่เคยรู้จักเราสามารถใช้ Google Map นะฮะจากมือถือนะครับโชว์บนหน้าจอได้เลยนะครับโดยใช้สาย USB นั่นเองนะครับ หล่อมาก แล้วก็ ระบบดีด้วยนะครับ เกียร์นะครับรุ่นนี้มี6เกียร์เนาะนะครับเกียร์ถอยนะฮะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับมันจะโชว์กล้องมองหลังเลยเห็นไหมฮะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะ นี่เลยนะฮะนี่เกียร์ถอยนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบยูริเทนนะครับ3ก้านนะครับทรงสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับระบบปุ่มกดนะฮะ multifunction นะครับบนพวงมาลัยเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าเดินทางนะครับทำให้สะดวกนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนเพลงหรือว่าเพิ่มลดเสียงของเพลงนะฮะหรือเวลาลูกค้าเชื่อมต่อใช้งานของโทรศัพท์เนี่ยเวลามีคนโทรมานะครับก็สามารถที่จะ กดรับสายโทรศัพท์นะครับผ่านพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าได้มากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเวลานึกดูนะครับเวลาที่เราขับรถอยู่เนาะถ้าเราจับ มือถือขึ้นมาโทรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิด อันตรายได้นะครับอาจจะเกิดอันตรายได้เนาะนะครับแล้วก็ทำให้การขับรถนั้นประสิทธิภาพในการขับรถนั้นลดน้อยลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนี้เนี่ยทำมาโดย ความปลอดภัยโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือกดรับสายตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะ สนทนาสายได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องจับโทรศัพท์เนาะขับไปสนทนาสายไปนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยได้อย่างแน่นอนเนาะ หน้าจอตัว มาตรวัดนะฮะก็เป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ ระบบควบคุม นะครับ แผงคอนโซลนะครับระบบควบคุมแผงคอนโซลด้านข้างนะครับก็มี กระจกนะครับปรับไฟฟ้านะครับรุ่นนี้เนาะกระจกปรับไฟฟ้านะฮะ และที่สำคัญนะครับก็มาพร้อมกับระบบไล่ฝ้าด้านหลังด้วยนะครับในรุ่นเกรด LDA นะครับ มีพนักพิงตรงกลางให้นะครับ สบายเลยเนี่ยครับแล้วก็ที่วางแก้วนะครับสะดวกหรูหรานะฮะ เกียร์นะครับหุ้มหนังให้นะครับแล้วก็ตัวเบรกมือก็หุ้มหนังให้เช่นกันนะครับเบาะนะครับ โอบ รับเข้ากับหลังของผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารตอนหน้าได้อย่างดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าขับรถเดินทางไกลๆขับรถไกลๆเนี่ยนะครับทำให้ไม่เมื่อยล้านะครับเพราะว่ามันรับกับ หลังเราพอดีเลยเห็นไหมครับปีกเบาะนะครับสปงทรงสปอร์ตนะฮะลวดลายผ้านะครับเนี่ยฮะเป็นแบบลายสปอร์ตหมดเลยเห็นไหมฮะหรูหราเลยนะฮะ คือแบบว่าภายในเนี่ยคือแบบไม่ต้องแต่งเลยนะครับไปทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ คิ้วคอนโซลด้านหน้านะครับก็ตกแต่งด้วยวัสดุนะครับสีเทา นะครับเทากันนะครับแล้วก็ตัดด้วยวัสดุสีบรอนซ์นะครับเพิ่มความหรูหราความสปอร์ตของตัวรถนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมือนเราขับรถกระบะเลยนะครับเหมือนเราขับรถสปอร์ตรถเก๋งเลยประมาณนี้นะฮะคอนโซลเกียร์ก็เนี่ยครับแบบนี้เลยนะฮะในราคารถคันนี้ 779,000 นะฮะสีขาวถ้าสีดำนะครับเพิ่ม 7,000 บาทรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยว inbox มาสอบถามบีได้นะครับแต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยดาวเริ่มต้น 49,000 อยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะเพราะว่าไม่มีฝากระโปรงดำนะครับรถเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับใส่ฝากระโปรงเข้าไปเดี๋ยวมันจะดูไม่ออกนะฮะถ้าเป็นโปรฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ย มันจะเพิ่ม 10,000 บาทก็จะเป็นโปรดาว 59,000 นั่นเองเนาะไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันบ้างนะครับเพราะว่าคันนี้ ลูกค้าใส่ท่อนะครับไปฟังท่อเลยครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับรุ่น LDA นะครับก็ตัว กล้องมองหลังนะครับก็จะติดอยู่กับนะครับตัว built-in นะครับมือจับ กระโปรงท้ายแบบนี้เลยนะครับทีนี้ครับกล้องมองหลังนะฮะแล้วก็ไฟ LED นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ลูกค้าให้ความนิยมนะครับแล้วก็ต้องการเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับในรุ่นนะครับเพราะว่าเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับไฟท้ายคู่ Dual นั่นเองนะครับแบบ clear lens นะฮะเลนจะเป็นเลนใสนะครับแต่ข้างในจะเป็นโคมสีดำแล้วก็มี วัสดุนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับตัดอยู่นะครับเพื่อความหรูหราโดดเด่นของตัวรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยมันจะให้แสงสว่างที่เด่นชัดนะครับเวลา คนขับขี่ตามหลังมาเนี่ยนะครับเวลาเบรกนะฮะหรือว่า การส่องสว่างของไฟ ด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะคมชัดและไม่แยงตาด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็น LED นะฮะมองได้ชัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรับประกันเลยว่าปลอดภัยแน่นอนและที่สำคัญมาพร้อมกับไฟเบรกแบบทำงานแบบอัตโนมัติด้วยนะครับไฟเบรกฉุกเฉินแบบอัตโนมัติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าเหยียบเบรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับเหยียบเบรกกระทันหันเนี่ยนะครับไฟตัว กระพริบด้านหลังนะครับไฟฉุกเฉินน่ะมันจะทำงานทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ระยะกระชั้นชิดเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเตือนให้คนที่ขับรถมาตามหลังอ่ะนะครับเตือนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับตัวนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ลูกค้าเนี่ยพี่โชคชัยเนี่ยนะครับจะถอดตัวกันชนท้ายด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมยังไม่ถอดนะครับเดี๋ยวเอามารีวิวให้ชมแบบมีกันชนท้ายก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะสับสนว่าเฮ้ยทำไมรุ่น LDA มันไม่มีกันชนท้ายวะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในรูปกันนะครับว่าเวลาถอดกันชนท้ายแล้วจะหล่อประมาณไหนนะครับมันก็จะเหมือนกับตัว S นั่นแหละครับนะฮะถ้าถอดกันชนท้ายออกเนาะแค่นั้นเองนะครับบางคนก็ถอดแล้วก็เอาค้ำท้ายไปใส่นะครับเพิ่มความหรูหราของตัวรถนะครับแล้วก็ความซิ่งนั่นเองนะฮะนี่เลย นะฮะ ถ้าใคร นะครับอยากได้ ทรงนี้นะครับก็จัดได้เลยนะ อยู่ในโปรโมชั่นนะครับเพราะว่าผมเน้นโปรล้อแท้ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับมี ล้อแบบเทคโนโลยีแบบ performing เข้ามาด้วยคือล้อเบานั่นเองนะครับมันจะช่วยให้รถเนี่ยนะครับน้ำหนัก ลดลงด้วยนะครับก็จะเพิ่มสมรรถนะเรื่องของการออกตัวรถนะฮะหรือว่าการขับขี่นะครับแล้วก็ช่วย save อายุการใช้งานของช่วงล่างด้วยนะฮะอันนี้คือลูกค้าหลายท่านบางคนก็ทราบบางคนก็ยังไม่ทราบนะว่าล้อดีล้อเบามันดียังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคลิปบีก็จะพยายามที่จะเน้นถึงเรื่องล้อนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเสียตังค์ ทั้งทีแล้วเลือกของดีๆไปดีกว่านะครับ แต่ละที่โปรโมชั่นก็ไม่เหมือนกันของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเน้นโปรล้อแท้นะครับแล้วก็ เน้นการผลิตของล้อที่มันมีประสิทธิภาพนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับผมคุ้มค่า แน่นอนนะครับกับที่ท่าน เสียเงินดาวนะฮะก็ขอฝากไปด้วยนะครับโปรโมชั่นดาว 49,000 นะครับลูกค้าคันนี้อยู่ไกลนะครับนครศรีธรรมราชนะครับแต่เรา มีบริการทำสัญญาถึงที่ฟรีนะครับส่งรถให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เวลาลูกค้าออกไปแล้วเนี่ย จะเข้าศูนย์ที่ไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับลูกค้าของบีก็เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศทุกคนนั่นแหละนะครับโอเคนะครับ ครับถ้าใครสนใจโปรโมชั่นที่คุ้มค่าแบบนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 49,000 แล้วก็ได้ล้อแท้ด้วยนะฮะงานเกรดดีแน่นอนนะครับผมรับประกันได้ว่าผมไม่ใช้งานก๊อปทั่วไปที่มันไม่มีคุณภาพแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าออกรถกับผมนะครับได้ทั้งคุณภาพความคุ้มค่าแล้วก็โปรโมชั่นดีๆแน่นอนนะฮะ ขอฝากไว้ด้วยเนาะลูกค้าก็คันนี้ก็อยู่ไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็มาด้วยความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าการตกแต่งรถเนี่ยมันต้องใส่ใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับ ทำแบบงูงูปลาปลาไม่ได้นะผมบอกก่อนนะฮะเพราะว่าผมเป็นห่วงมากเลยนะครับทำไม่จบแล้วมันเสียเวลาแล้วก็เสียทั้งเงินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ลูกค้าทำจบจริงๆจากผมไปเลยนะครับทำไปแล้วไม่ต้องไปแก้ทีหลังไม่ต้องไปเสียเงินทีหลังนะครับลายล้อนะครับเลือกได้ชอบลายไหนนะครับเลือกตามใจเลยนะฮะเพิ่มหรือไม่เพิ่มเรามาว่ากันนะครับแต่ล้อแท้ของผมเนี่ยมันไม่เพิ่มตังค์อยู่แล้วเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ลูกค้าจบจากที่นี่เลยนะครับไม่อยากให้ไปเสียเวลาทำอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังไงดีอะก็ อยากให้จบกับผมอะนะครับอยากให้จบจากผมเพราะว่ารายละเอียดการตกแต่งรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ละเอียดอ่อนแล้วก็ใช้ความชำนาญเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ความชำนาญเนี่ยเวลาลูกค้าออกรถไปแล้วเนี่ย ไอ้วันรับรถอ่ะก็ชอบแหละแต่ว่าพอออกไปปุ๊บเนี่ยก็ เกิดรู้สึกว่ามันไม่ชอบอ่ะมันแบบยังไงอ่ะออกตามโปรไปก่อนออกตามโปรไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ทีหลังเนี้ยมันไม่ใช่งั้นนะครับเพราะว่าการไปแก้ทีนึงเนี่ยเจ็บนะครับผมบอกเลยนะหลักหมื่นนะถ้าแก้นะครับถ้าล้อไม่ชอบยางไม่ชอบทรงรถไม่ชอบเนี่ยเวลาไปแก้เนี่ยหลักหมื่นนะครับผมบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำที่ผม การันตีเลยว่าถูกใจทุกท่านแน่นอนนะเพราะว่าผมจะถามก่อนว่าชอบแบบไหนทรงแบบไหนนะฮะ ผมจะบอกก่อนแล้วผมเนี่ยทำแบบไหนนะครับจะทรงแบบไหนนะครับ รับประกันได้เลยว่ามีความชำนาญแน่นอนมั่นใจได้นะครับโอเคเนาะก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องซาร่าพาชมรถรอบคันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ